สวัสดีครับวันนี้ก็ จะพามาแกะสลักมะพร้าวบอนไซ เป็นรูปหอยแครงหรือว่าหอยมือเสือ ไปดูวิธีการทำเลยครับ ครับก่อนอื่นเราก็นำมะพร้าวที่เราจะแกะมา ปอกเปลือกก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะปอกเปลือกให้หมดเลยนะครับ ครับพอเราปอกเปลือกออกหมดแล้วเราก็ ต่อไปเราก็วาดรูปครับ ซึ่งถ้าเรา วาดรูปหอยหรือว่าคิดรูปหอยไม่ออกก็ เราก็ดูรูป ประกอบไปด้วย นี่ครับ ปากกาก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าโดนน้ำ ถ้าลูกมะพร้าวเปียกนี่ก็ปากกาก็จะขีดไม่ออกครับ ก็เอาพอคร่าวๆครับพอให้เป็นเส้นให้รู้ว่าเป็นเส้น เส้นก็เป็นเส้นทะแยงมาแบบนี้ครับ ลักษณะหอยแครง ก็ เป็นไปตามนี้นะฮะ ก็พยายามวาด ให้ดูเป็นหอยแครงมากที่สุด ครับพอเสร็จแล้วแล้วก็ ด้านฝั่งทางโน้นก็ทำเหมือนกันนะครับ ต่อไปแล้วก็มาตัดหรือว่ามาปาดตรงที่เราไม่เอาออก ซึ่งก็จะปาดไปตามเส้นที่เราขีดมานะครับ ก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ระวังหน่อยนะครับจะไปโดนต้นมะพร้าว ซึ่งมะพร้าวลูกนี้ก็ ค่อนข้างเก่าแล้วครับ เหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตายครับ ก็เอามาทิ้งไว้ ข้างๆโอ่งมังกร นี่ก็ฟื้นขึ้นมา เพราะว่าช่วง นี้ก็หน้าแล้ง ฝนก็ตก ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเดือนมีนา ฝนปีนี้ก็ตกดีครับ ลูกมะพร้าวลูกนี้ก็ รอดตายมา เมื่อก่อนใบก็เหี่ยวนะครับ แต่ก็เอามาพักไว้ แล้วก็รดน้ำทุกวัน ด้านในก็เปียก ซึ่งการแกะนี่ก็ค่อนข้าง ไม่รู้ว่าจะแกะอะไรดีครับ เพราะว่าด้านในนี่เปียกหมดแล้ว เลยนึกได้ว่าแกะหอยดีกว่า ซึ่งรูปหอยนี่ก็จะมาผ่าเป็นปากตรงที่แตกพอดี ซึ่งรูปร่างหน้าตาหอยนี่ก็ดูภาพนะครับ เราไปดูรูปเลย แล้วก็ วาดไปตามรูปที่เราดู ซึ่งด้านหน้านี่ก็ระวังนะจะมีราก ออกมาเยอะ แต่ถ้าโดนรากก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราป่าไปโดนรากนี่ก็เดี๋ยวเขาก็เกิดรากขึ้นมาใหม่ ซึ่ง มะพร้าวนี่ก็ ตายยากเหมือนกันนะครับ แต่ต้องให้เขาต้องให้อยู่ในที่ชื้นๆร่มๆเย็นๆหน่อย แล้วเขาก็จะฟื้นขึ้นมา รากก็จะเดินออกมาเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เราก็ตกแต่งไปเรื่อยนะครับ ทำให้เหมือน ปากหอย นี่ก็แต่งไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่ยังไม่เหมือนก็ปาดออกซะ ต่อไปเราก็วาดซ้ำ วาดตัวนี้ก็วาดเอาจริงเลยครับ วาดให้ตรงๆ วาดให้ค่อนข้างเหมือนไปเลยครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ก็วาดเหมือนกันกับฝั่งนั้น แล้วก็ทำให้เหมือนเลยครับ นี่ครับปากกาพอโดนน้ำแล้วก็ไม่ค่อยออกครับ เส้นก็อาจจะมองไม่เห็นชัดนัก แต่ก่อนเราก็ปาดไปตามเส้นนี้นะครับ เอาตามความเข้าใจเรานะครับ ซึ่งตรงก้นนี้ก็ บางลูกแข็งมากเลยนะครับ แต่ลูกนี้ ก็พอได้ ไม่แข็งเท่าไหร่ เพราะเป็นลูกมะพร้าวเก่าแล้ว ตรงนี้ก็ทำเป็นปากหอย ซึ่งปากหอยนี้ก็จะอ้า กว้างๆก็ได้นะครับ คือทำไปนี้ก็ยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ เราก็ค่อยๆปาดออกเฉือนออกทีละนิดนะครับ เราจะรู้ว่าเราจะเอากว้างขนาดไหน เราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ ซึ่งคิดว่าทำหอยนี่ก็ไม่น่าจะยากที่แรกก็คิดว่าไม่ยากนะ แต่พอทำไปทำมาก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่เหมือนถ้ารูปทรงไม่ได้ไม่เหมือนหอยแล้วก็เราจะดูไม่ออกแล้วว่าเป็นหอย เพราะฉะนั้นเราก็กรีด นี่ก็กรีดให้เป็นเส้นตรงๆลงมาแล้วก็ นะก็เหมือนลายหอยครับ ซึ่งลายหอยนี่ก็จะเป็นลายยาวๆลงมา เป็นร่องนะครับ ร่องเป็นกลีบใหญ่ๆ ก็ทำไปเรื่อยครับทั้งสองด้าน ทำให้เหมือนกัน ซึ่งวิธีการทำหอยนี่ก็ ถ้าลูกไม่ได้ลักษณะแล้วก็จะทำยากอยู่เหมือนกันนะครับ เราให้ได้ลูกมะพร้าวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ทำมาแล้วก็จะเหมือน ก็อย่างว่าแล้วแต่จินตนาการของใครของมันนะ บางทีอาจจะไม่ใช่รูปทรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าอีกรูปทรงก็จะเป็นหอยทากทำเป็นหอยทากก็ได้ครับ แต่วันนี้ทำเป็นหอยแครง เรียกว่าหอยมือเสือ ถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้ก็อาจจะเป็นหอยมือเสือครับ ก็คล้ายๆกัน นี่ครับตัวนี้แล้วก็ผ่า เนี่ยผ่าเป็นร่องลงมา นี่ก็เพิ่งมีรากงอกขึ้นมาอีกแล้วครับ ใหม่ๆเลย ครับตรงนี้ก็หยักเข้าไปหน่อยนะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงปากอ้าแล้วก็ปากตรงสุดนี้แล้วก็จะหยักเข้าไปหน่อยให้เป็นคล้ายๆกับ เป็นตีน นะครับตอนนี้ก็ทำให้นูนๆออกมาหน่อย ก็ทำให้เหมือนกาบหอยแครงครับ ถ้าได้กาบหอยแครงมาดูก็จะดีนะครับ มาได้ลวดลายจะได้ดูให้เป็นละเอียดไปเลย ก็ขึ้นอยู่กับเวลาครับ ส่วนผมเองก็ทำก็แข่งกับเวลา ว่า ถ้าเราทำช้าแล้วก็นี่ก็ อาจจะ แสงอาจจะไม่มีเราต้องใช้ไฟ วันนี้ก็ยังแดดอยู่ เราทำกีบเสร็จแล้วแล้วก็ ต่อไปเราก็ตกแต่งตรงปากนะตรงขอบปากก็ทำหยัก นี่ครับทำหยัก หยักหน่อยครับ ส่วนด้านในกะลาเนี่ยก็เก็บให้ละเอียดเลยนะครับ เอาให้เห็นกะลาด้านในแบบชัดเจนไปเลย ท่านใดมีกระดาษทรายก็ขัดเลยก็ได้นะครับ หรืออยากจะลงสีก็ได้นะครับ แต่ลูกนี้เปียก จะใช้ หัวแรงมาจี้ไม่เป็นรอยก็ไม่ไหม้ฮะเพราะว่ามันเปียกครับลูกมะพร้าวเปียก ก็เลยต้องทำเป็นสีนี้ไปเลยครับ
แล้วตรวจสนามไก่ตั้ง3 โมงคุณ กำนัน ที่บ้าน
นี่ครับ ทำให้ปากหยัก ก็ค่อนข้างจะเหมือนขึ้นมาแล้วครับ เราก็มาทำเส้นขวางนะเส้นขวางก็ทำให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งหอยนี้ก็อาจจะมีเส้น หลายๆเส้นเหมือนกัน ทีนี้เราก็จำลองมาให้เป็น เส้นโค้งๆเราก็ทำเป็น เนี่ยแล้วก็ปาดให้เป็นร่อง แล้วก็ทำ หลายๆเส้นก็ดีนะครับ เนี่ยข้างบนก็เอาอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งก็ทำโค้งๆขึ้นมาเหมือนกัน ส่วนระยะห่างก็ เอาให้ได้พอประมาณนะครับ นี่ครับ ถ้าจะเอาสมจริงเลยก็คงจะทำเส้นเยอะกว่านี้ครับ นี่ก็พอคร่าวๆ ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ นะขีดขึ้นมาโค้งๆแล้วก็ ทำเป็นร่อง ก็ ท่านใดก็ทำตามก็ ทำได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ ดูค่อนข้างละเอียด นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ หอย มือเสือหรือว่าหอยแครง ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม และก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่กดติดตาม ซึ่งคลิปนี้ก็ แกะหอยแครงก็ เสร็จไปที่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาแต่เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
บกกระบกรถบกโป้มันแห้งเลยได้น้ำมันขนาดที่หน้าบ้านก็แห้งแล้วนี่ แห้งเร็วครับเนาะ ที่หน้าบ้านก็แห้งหรอ บักกงบักเขือบัก